กินเที่ยว around the world กินเที่ยว around the world ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก กินเที่ยว around the world.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมครับเข้าสู่รายการกินเที่ยวอราวเดอะเวิลด์ครับผมไปกับผมครับเฮียซ้งจากภัตตาคารเล่งหงพระรามสองและสุขุมวิทหกสิบสองครับแม่วันนี้เฮียซ้ง เล่งหงอยู่ที่ประเทศเวียดนามครับผมในทริปนี้ที่ผมพาท่านผู้ชมมาเที่ยวนี่ไม่ได้มาคนเดียวนะครับเพราะว่าผมจะเชิญแขก วี ไอ พี ของผมเป็นน้องชายสุดรักเลยนะครับที่เชิญเข้ามาเที่ยวด้วย
เอ้า
อ้าวเฮ้ย
เอ้าเฮียซ้ง
ผมคิดว่าคุณจะมาจากทางนี้
ผมก็เดินถ่ายรูปมาเรื่อยเลย
สวัสดีท่านผู้ชมก่อน
โอ้ สิ้นจ่าว แปลว่าอะไร
สวัสดีของคนเวียดนาม
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ก็เรียกว่าวันนี้นะครับเฮียซ้ง เล่งหงจะพาเสี่ยอ้นนี่นะครับ
อ่ะ
ตามเฮียซ้งมาเที่ยวเวียดนามเคยมาไหมเวียดนาม
ไม่เคยอีกแล้วครับ
<laughs> รับรองว่ามาเที่ยวเวียดนามครั้งนี้คุณจะได้รู้จักทุกแง่มุมของเวียดนาม
นั่งเครื่องบินมาก็สบายมากเลยโอ้โห
โอ้โห สายการบินเวียดนามแอร์ไลน์ดูแลเราเป็นอย่างดีที่สำคัญเวลาท่านผู้ชมเดินทางมาที่ประเทศเวียดนามนะครับ
ถูกต้อง ครับ
เราจะเป็นคนรวยขึ้นมาทันทีเลย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเราจะใช้เงินวันละประมาณ สองสาม ล้านนี่มันเด็กๆ
ถ้างั้นผมใช้เงินเฮียแล้วกัน
ที่นี่ครับเขาใช้เงินกันแบบซื้อของชิ้นหนึ่งกินโต๊ะจีนอย่างภัตตาคารเล่งหงผมเนี่ยมื้อหนึ่งประมาณสองล้านห้าแสนดอง
อืม อืม โอ้โหปิดทั้งร้านเลยป่ะครับ
<laughs> ไม่ใช่โต๊ะเดียวนี่แหละเพราะฉะนั้นเราจะพาท่านผู้ชมครับตามเราสองคนไปเที่ยวให้สนุกสนานตลอดทริปพิเศษทริปนี้เลยครับ
โต๊ะเดียวโต๊ะเดียวโต๊ะเดียว ครับ
ที่เวียดนามครับผม
ไปเลย
จะไปเที่ยวไหนก่อนเนี่ย
เฮียนำผมตาม
ท่านผู้ชมตามเราไปกันครับไปครับ
ตามมาครับ
กินเที่ยว around the world กินเที่ยว
สนับสนุนการเดินทางโดย Diamond Shine Holiday เพชรแห่งการเดินทาง สายการบินเวียดนามแอร์ไลน์ลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัดผู้ให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อและลิสซิ่งรถยนต์ชั้นนำของไทยเลคอนโปรดักคาร์แอ c เซสซอรี่ผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์ชุดแต่งโครเมียมรถยนต์มีจำหน่ายตามร้านประดับยนต์ชั้นนำทั่วไป
กินเที่ยว around the world กินเที่ยว around the world
เฮียซ้ง เฮียซ้งโอ้โห
ว่าไงเสี่ยอ้น
นู่นท่านผู้ชมดูอยู่
โอ้โหท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ใจกลางเมืองฮานอยนะครับที่โรงแรม
อ่า
Fortuna โอ้โรงแรมแห่งนี้สวยงามมาก
ส่วนระดับห้าดาวบวกบวก
โอ้ยกาแฟกาแฟ
โอ้โอ้โห thank you very much
โอ้ โห เวียดนาม coffee
Yeah, uh, no, American coffee, not.
โอเคโอเค
โอ้โห thank you thank you
thank you <laughs> โอ้นี่ครับกาแฟกาแฟ
โอ้โหมาแล้ว เขาบอกว่าเป็น American coffee แต่ว่าเป็นเมล็ดพันธุ์เนี่ย
สูตรของเวียดนาม
ใช่แล้ว
มาที่นี่ต้องหาทาน
เมล็ด ถูกต้องที่สำคัญเสี่ยอ้นมาถึงตอนนี้นี่เริ่มเย็นแล้วครับท่านผู้ชมครับเราวันนี้ขอลันลาพักผ่อนให้สบายๆ
อืม ครับ จริงปะ
พรุ่งนี้จะไปดูสงครามของรถจักรยานยนต์ของเวียดนามกัน
เห็นว่าเยอะมาก
โอ้โหเดี๋ยวรู้ว่ามีรถมอเตอร์ไซค์เยอะที่สุดในโลกอยู่ที่เวียดนาม
โอ้โห อ่ะโอเค
<laughs> ว่าแล้วเราวันนี้ขอพักผ่อนกันก่อนดีกว่า
ฮะไปหลันละ
มา
โอเค
ชนแก้วกันเลย
กินเที่ยว around the world กินเที่ยว around the world กินเที่ยว around the world ไปกินไปเที่ยว
ก่อนที่จะไปเที่ยวกันต่อนะครับไปพบกับความรู้ทางการเงินกับ Leasing กสิกรไทยสนับสนุนโดยบริษัท Leasing กสิกรไทยจำกัดผู้ให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อและ Leasing รถยนต์ชั้นนำของไทย อยากทราบสัดส่วนที่เหมาะสมสำหรับการขอสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์กับรายได้และกำลังส่งค่างวดของผู้ขอสินเชื่อครับ
ครับผมครับสัดส่วนที่เหมาะสมนะครับสำหรับการเช่าซื้อรถยนต์นะครับแล้วก็รายได้ที่เหมาะสมเนี่ยมันจะมาจากนี้ครับข้อแรกเนี่ยก็ต้องดูกำลังก่อนว่าผู้ซื้อเนี่ยมีความสามารถที่จะชำระเงินดาวน์เนี่ยเท่าไหร่นะครับปกติแล้วเนี่ยก็จะชำระเงินดาวน์ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคารถยนต์เช่นรถราคา ห้าแสน บาทถ้าจะเช่าซื้อรถยนต์เนี่ยก็ควรจะต้องมีเงินดาวน์ประมาณแสนหนึ่งนะครับคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าที่สำคัญก็คือว่า สี่แสน ที่เหลือนะครับถ้าต้องไปผ่อนชำระต่อต่อเดือนเนี่ยประมาณ สี่สิบแปด เดือนเดือนตกประมาณ หมื่น บาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้ของผู้เช่าซื้อเนี่ยหลังจากหักภาระอื่นๆแล้วเนี่ยครับสุทธินะไม่น้อยกว่า สองหมื่น บาท หรือว่า สอง เท่าของค่างวดเช่าซื้อรถยนต์คือว่าถ้าน้อยไปเนี่ยนะครับก็จะไม่สามารถที่จะดำรงชีพได้เนื่องจากว่าการเช่าซื้อรถยนต์เนี่ยมันไม่ได้มีภาระเฉพาะเรื่องค่างวดแต่ว่ามีภาระในการดูแลรักษารถด้วยซื้อรถยนต์มาคันนึงอาจจะต้องมีการเติมน้ำมันเดือนหนึ่งก็หลายพันบาทนะครับไปที่นู่นที่นี่ก็มีค่าใช้จ่ายตัวนี้เป็นนับพันบาทต่อเดือนนะครับบางคนเนี่ยครับต้องเสียค่าจอดรถทั้งที่ทำงาน แล้วก็ที่บ้านเพราะว่าไม่มีที่จอดของตัวเองนะครับว่านี่ก็เป็นภาระหรือค่าใช้จ่ายที่ตามมา นอกจากนั้นนะครับการซื้อรถยนต์หนึ่งคันเนี่ยมันจะมีภาระอื่นๆเช่นค่าเบี้ยประกันภัยรถยนต์ปีหนึ่งก็ตกหมื่นสองหมื่นแล้วก็มีค่าภาษีประจำปีถ้าไม่มีรายได้สุทธิเนี่ยนะครับหลังหักค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วเนี่ยเป็นสองเท่าของค่างวดรถยนต์เนี่ยคิดว่าคงไม่ค่อยเหมาะสมนะครับแล้วก็จะดำรงชีพลำบากนะครับเว้นแต่ว่าถ้ามีรายได้สูงคือมีรายได้ต่อเดือนเนี่ยหกหลักหรือว่าแสนขึ้นไป ก็เป็นไปได้ที่จะมีรายได้สุทธิหลังจากหักค่างวดแล้วเนี่ยนะครับน้อยกว่าสองเท่าเพราะว่าเงินที่เหลือต่อเดือนเนี่ยเหลือหลักหมื่นหรือว่าหลายหมื่นก็สามารถดำรงชีพได้สามารถใช้รถได้เติมน้ำมันได้ขึ้นทางด่วนจ่ายค่าเช่าที่จอดรถแล้วอะไรแล้วเนี่ยยังเหลือดำรงชีพสบายๆนะครับก็ดังนั้นหลักของการซื้อซื้อรถยนต์นะครับควรจะต้องมีเงินดาวน์อย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของราคารถยนต์จะต้องมีรายได้สุทธิหลังหักค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วเป็นสองเท่าของค่างวดน่าจะพอดีพอดีครับ
ทุกที่ทั่วโลก กินเที่ยว around the world.